ท่าน เห็นเขาวันนี้ฮะ อืม สีสวยไหม
น้ำเงินดำ
สวยไหม
ใช่ไหมพี่
ฮะ อืม ใช่ใช่
เวลาวิ่งยกมือขึ้นมาด้วยนะ มีแรงเท่าไหร่ใส่เข้าไปเลยพี่ วิ่ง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 ปล่อยเอ้ตาเต็กตาเต็กตึงมือ วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งวิ่งยาวๆ ต้องนั่งถ่วงน้ำหนักทางซ้ายนิดนึง
ครูผมเองครับ ครูผมเอง ลืมถ่าย
มดขอบคุณมาก
ครับ
สุดยอดเลย
กี่เดือนแล้วครูจะปีแล้ว
เป็นปี
แม่ perfect ลืมถ่ายแม่ร่มสวยจริง
บอกขอบคุณมากเลย
ดีใจด้วยพี่กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
มาสเตอร์ ที่ลงสวยมากโบเป็น ดอกไม้พอดีอะตรงนี้
กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วครับ
ร่มใหม่